สวัสดีครับ 26 มีนาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกาเศษๆนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนับตั้งแต่เช้ามาเนี่ยอากาศร้อนมากนะครับ ตอนเย็นเราก็เลยทำการรดน้ำให้แก่ทุเรียนเหล่านี้นะครับ ช่วงที่อากาศร้อนๆอย่างนี้รดน้ำได้ทุกวันเลยนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนต้นที่เล็กๆ อายุ ขนาดที่ประเภทปลูกใหม่อายุยังไม่เกิน 2 ปีนี่ ถือว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องคุ้มครองเรื่องของการรดน้ำการให้น้ำรวมทั้งการให้ปุ๋ยต่างๆนะครับ การให้น้ำการรดน้ำทุเรียนในฤดูร้อนอย่างนี้นะครับรดได้ทุกวันเลยนะครับ เน้นว่าการรดเอาให้ชุ่ม เอาให้ดิน เย็นไว้ถือว่าจะเป็นการดีที่สุดนะครับ จริงๆแล้วการรดน้ำนี่แม้ว่าเราจะรดน้ำทุกวันนะครับ แต่ก็สู้ฝนตกครั้งเดียวไม่ได้นะครับ ดังนั้นการที่เรารดน้ำนี่จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการประคองเขาไว้รอฝนนั่นเอง โดยเฉพาะที่จังหวัดบึงกาฬนี่ถือว่ารอฝนฝนตกครั้งแรกของปีนี่ตกในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ จนมาถึงขณะนี้ 26 มีนาคมนี่ถือว่า1เดือนเต็มแล้วที่ฝนยังไม่เคยตกมาให้อีกเลยนะครับ ดังนั้นการให้น้ำนี่ให้เป็นวงกว้างไปเลยนะครับ ถ้าท่านมีสปริงเกอร์ท่านก็เอาสปริงเกอร์ เปิดใส่เลยนะครับ แต่กรณีของเรานี่เราใช้วิธีการ สายยางลากนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็จะเป็นการทดลองปลูก ยกโคกลักษณะ 3 ต้นในโคกเดียวกันนะครับ ต้นแรกนี้ถือว่าโตแล้วอายุเกือบจะ 2 ปีแล้วครับ นอกนั้นก็จะเป็นต้นที่เราทำการทดลองเสียบยอดบ้าง เสียบข้างบ้าง นี่ครับการให้น้ำนี่หาสามารถให้ได้ทั้งตอนเย็นตอนเช้าตอนกลางวันได้เลยนะครับ เราจะไม่เลือกเวลาในช่วงนี้เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนมากนะครับ การให้น้ำเพื่อให้ต้นเขา ได้รับความเย็นนะถือว่าเป็นการช่วยได้เยอะ ถ้าการให้น้ำแบบเป็นสปริงเกอร์สูงๆอย่างนี้จะถือว่าเหมาะมากนะครับ เพราะจะทำให้ต้นทุเรียนเขาเย็นนะครับ ดินข้างล่างก็เย็นข้างบนเขาก็เย็น นะครับ การให้น้ำแบบ วงสูงๆนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โอเคนะครับ การให้น้ำทุเรียนในภาคอีสานช่วงฤดูแล้งนี่ อย่าลืมเรื่องของการให้น้ำประจำสม่ำเสมอให้ทุกวันนะครับ ของผมนี่ให้ทุกวันเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราให้น้ำ ไม่เยอะแต่เราให้ทุกวัน เพราะว่าน้ำเรามีน้อยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นต้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ จัดเต็มเลยนะครับ ให้ทุกวันเลยนะครับ ต้นนี้ก็อายุเข้าปีที่ 6 ปีนี้ครับ นะครับ แล้วก็ ออกดอกมาแล้วก็ร่วงไปหมด ปีนี้เราก็เลยทำการสะสมอาหารเพื่อที่จะเอาดอกในฤดูกาลหน้าโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ